ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ความรู้สึกของตัวเอง วันนี้ จบตรงนี้ให้ทิ้งตรงนี้ ทุกๆอย่างเกิดจากความที่ โอเคค่ายเพลงเราต้องการให้ทุกคนมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผ่อนคลายค่อนข้าง วงเล็บเคร่งเครียดแต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปบอสคิดว่าทุกคนจะเป็นบุคลากรหรือเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่เป็นที่นี่ในอนาคตคุณไปทำงานที่อื่น คุณก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่ง คิดว่าวันนี้ถ้าคุณผ่านตรงนี้ได้ ผมคิดว่า ทุกๆคนกับสิไปเห็นงานของอื่นในแบบสบายๆเพราะว่าคิดว่าตรงนี้ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่ง1%ของ 1,000 ชีวิต100ชีวิตล้านชีวิตที่เราจะต้องเจอ แล้ววันนี้ อะไรนะ มันยังไม่เยอะ แค่อันนี้แค่หนึ่งเสี้ยวของการใช้ชีวิต อันนี้ก็เป็นหนึ่งความสนุก part ของเคยอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะมันเคยทำแบบนี้ มันเคยพาทำแบบนี้พวกมันพาเคยคนแบบนี้ แบบนั้นกูผ่านมาแล้ว แค่นี้กูจิ๊บในอนาคตกูก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วมาให้ย้อนกลับไปดูวันแรกที่อยู่โตเกียวแล้ววันนี้ดีขึ้นขนาดไหนตามนั้นแหละ บอสก็มีแต่ความหวังดีอยากให้ทุกคนเจริญเติบโตแล้วก็ มี FC ที่เยอะ แต่อย่างที่บอกว่าย้อนกลับไปดูข้อแรกที่เราทำกันมา และตอนนี้สุดท้ายมันมีความหมายว่ายังไง ถ้า คิดว่าไปเลื่อนดูตั้งแต่ไลฟ์เริ่มต้นถึงตอนนี้ ทุกคนจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น
โคตรมาไกล
อีก
มาไกลมากๆ
อย่างหนึ่งนะขอโทษขอโทษฟิล์มด้วยขอโทษฟิล์มขอโทษฟิล์มมากๆหนูไม่ได้เป็นจุดอ่อนอะไรใดๆนะ
แล้ววันนี้
เก่งมาก
พี่เดี่ยวอยากพูดอะไรในฐานะที่พี่เดี่ยวก็เป็นคนที่บอสเลือก แม่แซมโกกี พี่อุ้ยอ้ายอูบิกี้วันนี้ก็อยากให้พี่เดี่ยวพูดคนแรกว่าในฐานะที่เป็นคนที่แบกรับในสิ่งที่บอสมอบหมายว่าพี่เดียวต้องเฮียซีซีเดอร์แม่แซมซีซีเดอร์บุคลากรห้องซีดีอ่ะเอามือลงก็ได้ครับปวดหลัง
ขออนุญาตเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
โอเคก็อยากให้เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเพื่อเป็นการไม่เข้าใจไม่ผิดกันว่าทำไมถึงมีแบบนี้เกิดขึ้นและที่พูดมาเป็นเพราะอะไร
ก็ก่อนอื่นก็
เปิดไฟนะครับ
เคลียร์ก่อนว่า ขอโทษก่อนขอโทษทุกคนที่พามาถึงแบบ อะไร แต่พี่อยากให้ทุกคนได้อะไร จากวันนี้ ไม่มากก็น้อย แต่อย่าเพิ่งโกรธฉัน นู่นคนสั่งการทั้งหมดทั้งมวล ไม่ต้องมาโกรธฉันฉันเป็นแค่หุ่นเชิดที่พวกเธอเกลียดฉันทุกวันนี้เพราะหุ่นเชิดนู่นคนนู้นเป็นคนบงการทั้งหมดนะขอโทษขอโทษทุกคนแล้วก็ชื่นชมทุกคนตลอดแต่ว่า สิ่งที่พี่บอกเสมอนั่นแหละว่า อย่าหยุดพัฒนาและอย่าลืมว่าแบบ ว่าเรามาจากตรงนี้ได้ยังไงเดี๋ยวที่ พี่พูดไปนั่นแหละอย่าเพิ่งลืมตอนนี้ ให้เราสู้ก่อนอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งอะไรก็แล้วแต่ให้เราสู้ไปก่อนพี่ๆทุกคน รวมถึงบอส เชื่อว่ารักทุกคนเหมือนกัน
หายใช้อยู่
เขาเฮ็ดงานหนักเขาเฮ็ดงานหนัก เขาเฮ็ดงานหนัก100%นี่ฉันได้รับไปแล้ว80%น้ำกันเพราะว่ากันนั่นแหละเขาหนักน้ำฉันก็ไม่สามารถหลับได้ทุกคนบนรถตู้เนี่ยไม่สามารถหลับได้เพราะตาตีพังงานอยู่สิ ก็อยากให้รับรู้ถึงความเต็มที่ของเขาความเต็มที่ของโตเกียวมิวสิคความเต็มที่ของทุกคนแล้วก็ รักทุกคนอยากเหมือนที่พี่บิ๊กกี้บอกอยากเห็นทุกคนวันหนึ่งออกไปโลดแล่นคนเดียวได้ออกไปใช้ชีวิต เส้นทางคนเดียวได้ออกไปมีช่างแต่งหน้าคนทำผมส่วนตัวได้อะไรอย่างเงี้ย วันนั้นมันจะเป็นวันที่ เราภูมิใจแล้วก็ อยากกอดทุกคนมากๆอยาก ขอโทษแล้วก็ขอกอดทุกคนหน่อย ฉันก็รู้สึกผิดอยู่ในออย
เราทุกคนยืนขึ้นยืนขึ้น
ยืนขึ้นครับ
ขออนุญาตก่อนนะในฐานะที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจพี่มะเดี่ยว แต่ทุกวันนี้ก็เข้าใจแล้วนะว่า คือ number one เองนะ ขอบคุณที่ คอยบอกคอยสอนแล้วก็คอยเอาตัวเองเข้ามาในจุดที่เสี่ยงทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงแต่ว่าก็ยอมเข้ามาเพราะว่าเพื่อ
ทั้งหมดเลยค่ะแบบทุกคนทุกคนที่รอกอดเธอตรงนั้นก็มี รักกันรักกัน
ขอบคุณนี่แหละค่ะทุกคนเป็นภาพที่แบบว่าเป็นภาพที่อยากเห็นมากคือที่ผ่านมาเราทำงานด้วยกันมันไม่แปลกที่มันเหมือนลิ้นกับฟันเราทุกคนมันการทำงานด้วยกันมันก็มีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่แบบสุดท้ายแล้ววันนี้คือภาพที่อยากเห็นมากที่สุดแล้วก็แบบ ดีใจมากๆเลยอ่ะคือโกกิกับพี่บิ๊กเองอ่ะเราสองคนคนหนึ่งอายุ24คนหนึ่งอายุ22เราแบบอายุเรายังไม่เยอะแต่เรารู้สึกขอบคุณที่ทุกคนให้เกียรติแล้วก็เคารพพวกเราเราขอบคุณที่หลายคนฝากความหวังอนาคตไว้กับพวกเราคือเราเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเราเนี่ยจะพาทุกคนไปได้ถึงแบบขนาดไหนไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลได้ขนาดไหนแต่ทุกคนก็แบบคือเหมือนฝากความหวังครึ่งนึงไว้กับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบขอบคุณทุกคนนะคะจริงๆตัวพวกหนูเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้อะไรมากที่สุดเลยแต่แบบ ขอบคุณพี่บิ๊กกี้พี่เดียวขอบคุณคุณครูทุกคนแบบหลายๆคนที่แบบว่ารับฟังพวกเรานะคะ
ผมตัวเองครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ